โอเคครับ และในคลิปวิดีโอนี้พี่สิบจะมาสอนเพื่อนๆลงอีเวนต์ใหม่ที่เป็นอีเวนต์ summer นะครับผมจบไม่เกิน 30 วินาทีนะครับผมจะใช้ตัวอะไรกันบ้างก่อนครับรับชมก็ฝากกดไลค์ให้กับพี่สิบกันด้วยนะครับทุกคนโอเคครับ เรามาดูตัวละครที่ต้องใช้กันเลยครับผมจะแนะนำเป็น 2 เซตนะครับเซตแรกเซตหลักๆ เลยที่ทำเวลาได้ดีที่สุดนะครับผมนั่นก็คือตัวละคร Shadow นะครับผมและก็ตัวละคร Delta นั่นเองนะครับ Shadow จะเป็น buff อะไรก็ได้นะครับผม Delta จะเป็น 0.1 หรือ 0.15 ก็ได้นะครับผมสองตัวนี้เป็นหลักนะครับ และเซตที่ 2 ในกรณีที่ไม่เพื่อนๆไม่มี 2 ตัวนี้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นเซเบอร์นะครับผมทุกคนstat ก็แนะนำเป็นวิ่งนะครับผมทำเป็นอัดเป็นวิ่งให้มันไวที่สุดนะครับทุกคน เรามาดูในส่วนของตัวไอเทมกันดีกว่านะครับผมสำหรับตัวเดลต้านะครับพี่สิบแนะนำเลยนะครับผมก็คือเป็นหมวกนะครับผมเพิ่ม speed 5นะครับแล้วก็ชุดคลุมนะครับผมเพิ่ม speed 13นะครับผมที่เหลือเพื่อนๆจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับส่วนตัวพี่สิบจะแนะนำไอเทมที่มันทำให้เป็นลด cooldown เพิ่ม damage อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ายิ่งเดลต้าตีไวนะครับผมมันก็จะยิ่งเคลียร์มอนได้ไวนั่นเองนะครับอันนี้พี่สิบก็จะเพิ่มระยะไปด้วยนะครับ พอเราระยะไกลขึ้นนะครับผมเท่ากับว่าเราจะเคลียร์มอนแล้วเราจะรีบวิ่งไปต่อได้ไวนั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวพี่สิบจะพาเพื่อนๆไปลองเล่นกันเลยนะครับผมดูซิว่ามันจะจบภายในกี่วินาทีนะครับทุกคน
แต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจเล่นขี้เกียจฟาร์มนะครับลองไปดูที่ร้าน DZEEDSHOP ได้นะครับไอเทม
มี
Roblox map ต่างๆ และยังรับกด game pass อีกด้วยสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ยังไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทขอแนะนำ UgPhone ตัวช่วยที่ทำให้เพื่อนๆปล่อยบอทและฟาร์มง่ายขึ้นแม้จะปิดคอมปิดโทรศัพท์มือถือตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ใช้แล้วสบายขึ้นเยอะ
ถึง เอาละครับและตอนนี้พี่สิบก็ได้เข้ามาใน map เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ครับเขามีการ shutdown เซิร์ฟเวอร์นะครับมันเลยทำให้เราสามารถตีบ้านได้แล้วนะครับทุกคนพี่สิบจะกดโหวตนะครับผมกด auto play ไปได้เลยนะครับผมแล้วก็วิธีการอัปเกรดเพื่อนๆจะอัพแค่เฉพาะเซเบอร์กับเดลต้าอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือว่าจะอัพทุกอย่างอย่างละ1ก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนเลยนะครับทุกคนดูนะครับผมมาถึงเดลต้าก็จะวิ่งมาด้วยความรวดเร็วเลยนะครับนี่และเขาจะรีบทำการเคลียร์มอนอย่างรวดเร็วนะครับที่พี่สิบแนะนำเป็น dupe เพราะอะไรครับผมเพราะว่าเขาจะปล่อยเดลต้ามา2ตัวครับเขาจะผัดกันตีคนละตัวนะครับผม1ฮิตตาย1ฮิตตายซึ่งเขาจะเคลียร์มอนได้ก่อนที่ว่าจะจบหลอดนะครับนี่ทุกคน วิ่งมาตีแล้วครับเลือดหลอดแรกยังไม่ทันแตกนะครับเราตีมาถึงประตูได้เรียบร้อยครับทุกคนดู พี่สิบจบรอบแรกภายในเวลา30วินาทีนะครับเดี๋ยวพี่สิบจะลองกด retry อีกสักหนึ่งรอบนะครับทุกคน นี่ครับ ปล่อยมันออกมาเลยครับไม่ต้องไปซีเรียสครับผมจะอัปเกรดยังไงก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่สิบรอบนี้จะลองอัปเกรดเป็นทุกอย่างอย่างละหนึ่งดูแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวรอดูรอบหน้าว่ามันจะผ่านภายในหลอดแรกหรือเปล่านะครับทุกคน ที่สำคัญครับผมแนะนำเป็นตัวยิ่งเราปล่อยตัวละครที่วิ่งไวจำนวนเยอะๆนะครับและ damage hit เดียวตีมอนตายนะครับผมมันก็จะยิ่งจบไวนั่นเองนะครับ นี่ขนาด stat เดลต้าวิ่งของพี่สิบเป็น O เฉยๆนะยังไม่ได้เป็น O บวกนะถ้า O บวกยังไงก็คิดว่าจบไปกว่านี้ครับรอบนี้มาไม่ทันนะครับทุกคนรอบนี้มาไม่ทันนะครับหลอดแรกก็อาจจะได้เป็นหลอด2ครับซึ่งหลอด2มันจะจบเวลาประมาณนาทีกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคน ขึ้นอยู่กับจังหวะการตีจังหวะความเร็วในการวิ่งตอนออกตัวนะครับผมว่าเราสามารถปล่อยตัวละครออกมาได้ไวแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลย นี่ยังไงก็แตกแน่นอนครับคือก่อนหน้านี้เมื่อวานเขา shutdown แล้วเขาแก้ครับไม่ให้มันตีเลือดบ้านตรงนี้ได้ครับทุกคนเลยทำให้จะต้องไปเจอกับอูตะที่เป็นบอสก่อนนะครับเลยทำให้เสียเวลาค่อนข้างนานนะครับผมโอเคพี่สิบได้เป็นรองเท้าเพิ่มมาอีกอันหนึ่งครับผมแต่คิดว่า ตอนนี้นะครับผมอยากได้เป็นหน้ากากมากกว่าครับนี่ครับจบเป็นเวลาแค่1นาทีโอ้ยพูดผิดพูดถูก <laughs> รีบมาอัดคลิปนะครับตอนนี้ลนไปหมดแล้วครับกลัวเขาจะ shutdown เซิร์ฟเวอร์แล้วทำให้ไม่สามารถทำ bug นี้ได้นะครับไม่รู้มันเป็น bug หรือว่ามันกลับมาเป็นปกตินะครับทุกคน อันนี้คือพี่สิบทำการอัปเกรดเป็นทุกอย่างอย่างละหนึ่งนะครับ น้องเดลวิ่ง 11.3 นะครับผมนี่ ไปเราต้องเคลียร์ให้ไวครับ คือถ้าหากเราวิ่งมาถึงก่อนที่เขาจะปล่อยมอนออกมาแล้วเราฆ่าตายครับผมมันจะเคลียร์ประตูได้ อันนี้คิดว่าทันหรือเปล่าไม่ทันครับผมเฉียดไปนิดเดียวครับทุกคนก็อยู่ที่จังหวะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่สิบอาจจะต้องเอาวิ่งนะครับเป็น O บวกแล้วก็ไปหาระยะเพิ่มขึ้นมาครับ พอระยะไกลเราก็จะยิ่งตีไกลขึ้นนะอันนี้คือระยะพี่สิบเป็น B นะครับเดี๋ยวยังไงต้องไปรีบปั้น stat เพราะว่าอันนี้พี่สิบรีบมาอัดคลิปกลัวเขาจะ shutdown เซิร์ฟเวอร์แล้วมีการแก้ไขอีกเหมือนแบบเมื่อคืนนะครับทุกคน มาดูที่ว่ารอบนี้จะจบกี่นาทีนะครับ โอเคครับตอนนี้เหมือนกับว่าตีบ้านไม่แตกแล้วครับทุกคน แสดงว่ารอบนี้น่าจะไม่ติดแล้วนะ <laughs> เอาละครับโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้ไม่รู้เกมเขาแก้ไขหรือยังนะครับเดี๋ยวพี่สิบจะลองทดลองอีกรอบแล้วกันนะเมื่อกี้คือเนี่ยครับดูเดี๋ยวดูนะซิดน่าจะตายครับนี่ซิดตายครับ แสดงว่ามันบั๊กครับเขาอาจจะมีการแก้ไขแล้วนะทุกคนก็ยังไงก็อยากให้รีบๆลงรีบๆเล่นกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่สิบจะลองดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ
และในตอนนี้ครับทุกคนลองสังเกตอะไรมีความผิดปกติไหมครับทุกคนลองดู มีอะไรผิดปกติและตอนนี้พี่สิบยังไม่รู้ตัวนะครับผมพี่สิบก็เลย auto ปล่อยเอาไว้อยู่นะครับยังไม่ได้สังเกตนะดูนู่นดูนี่ดูนั่นนะครับผม ไหนใครคิดออกแล้วคอมเมนต์เอาไว้สิครับดูครับ มีอะไรผิดปกติครับทุกคนเดี๋ยวพี่สิบจะเร่ง speed คลิปให้ดูนะครับเผื่อมีใครสังเกตอะไรได้นะครับโอ้ย
เอาละครับทุกคนแล้วตอนนี้เหมือนกับว่าบั๊กยาวเลยครับมอนไม่ออกมอนไม่ออกก็จบไม่ได้โอเคงั้นพี่สิบต้องรีกลับล็อบบี้ครับโอ้โห <laughs> ไหนๆก็กลับมาล็อบบี้แล้วนะเดี๋ยวพี่สิบจะทำการปั้น stat ของตัวเดลต้าเพิ่มระยะขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับทุกคน
มาพี่สิบไปทำการปั้น stat นะครับผมได้ระยะมาเป็น S S S นะครับมาดูซิว่ามันจะยังติดบั๊กอยู่หรือเปล่านะทุกคน เมื่อกี้คือแบบพีคมากครับผมเจอบั๊กในบั๊กครับบั๊กมอนไม่ออกโอ้โหจบเลยและมันตีประตู portal ไม่ได้ครับ พี่สิบคิดว่าน่าจะทันนะรอบนี้ ถ้ามันตีประตูได้นะครับ มันตีไม่ได้ครับทุกคนมันเหมือนมันบังคับตายเลยครับโอเค เท่ากับว่าเมื่อกี้พี่สิบทำติดไปแค่รอบแรกรอบเดียวครับทุกคนโอเคครับตอนนี้ยังติดอยู่ครับผมพี่สิบได้เป็น1นาทีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ อันนี้พี่สิบลองอัปเกรดเป็นทั้งหมดไปนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองกลับไปเป็นแบบตอนแรกดูนะครับก็คืออัพเป็นเดลต้ากับเซเบอร์นะครับทุกคน มาครับและตอนนี้ก็เริ่มรอบใหม่แล้วนะครับผมหลังจากที่พี่สิบตั้งค่าอัปเกรดแค่เฉพาะตัววิ่งนะครับนั่นก็คือเดลต้ากับเซเบอร์มาลุ้นกันนะครับว่ายังสามารถทำได้หรือเปล่านะครับผมและเดี๋ยวพี่สิบจะมาสรุปข้อมูลต่างๆหลังจากที่ทำการทดลองเอาไว้ท้ายคลิปให้เลยนะครับผมมาดูกันครับ เหมือนจะมีแววนะทุกคนเหมือนจะมีลุ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เลือดเหลืออีกประมาณหลอดครึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนยังคงสามารถทำได้อยู่นะครับผมและนี่ครับพี่สิบก็จบภายในเวลา30วินาทีนะครับผมตอนนี้ก็คือโอกาสติดครับมันขึ้นอยู่กับการวิ่งแล้วก็จังหวะการปล่อยของตัวละครนะครับถ้ารอบแรกไม่ทัน30วิครับมันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ1นาทีในรอบที่2นะครับผมและเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่ามันจะติดบั๊กมอนไม่ออกหรือเปล่าหรือว่าเราจะติดบั๊กเดินไปถึงบ้านแล้วตัวตายหรือเปล่าอีกครับผมแต่ก็มีโอกาสทำได้นะครับผมแต่อาจจะไม่ 100% นะครับเพื่อนๆใครที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมรีบเข้าไปทำกันดูนะครับก่อนที่เขาจะมีการแก้นะครับทุกคนโอเคครับถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับพี่สิบขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับบ๊ายบายยาฮู